อ่าฟูฟูพูดสิลูก ฟูฟู ฟูฟูแกะน้อยขนหยิกหยอง เอ๊ะห้องนี้ใครชื่อหมูหยองอ่า <laughs> นะคะฟูฟูแกะน้อยขนหยิกหยองไม่อยากไปโรงเรียนเลย วิ่งเล่นในทุ่งกว้างสนุกนะคะกว่าเป็นไหนๆตัวเขาบอกว่าเขาไม่อยากไปโรงเรียนเลยเขาวิ่งเล่นในทุ่งกว้างสนุกกว่าเป็นไหนๆนะคะ อ่ามาดูนะคะคนที่ไม่อยากไปโรงเรียนแล้วจะมีผลอย่างไร มาดูภาพต่อไป นี่คือฟูฟู แต่ฟูฟูก็ต้องไป นะคะหน้าที่ของเด็กๆคือต้องเรียนหนังสือเหมือนกับฟูฟูแต่ฟูฟูก็ต้องไป เป้น้อยสีแดงใส่หนังสือหนักอึ้งหนักเหมือนนักเรียนไหมลูก หนักเหมือนกัน ฟูฟูเดินลากขา ตุ้มตะตุ้มตุ้ยโบกมือลาแม่นี่คือแม่ของเขา นะคะนี่คือแม่ของเขาเขาก็ สะพายกระเป๋าไปนะคะมาดูต่อนะคะโบกมือลาแม่แม่ก็โบกมือให้นึกว่าฟูฟูจะไป เรียนหนังสือคุณแม่ก็ดีใจเหมือนนักเรียนในห้องนี้เวลาหนูจะมาโรงเรียนคุณแม่ก็ดีใจที่ลูกๆอยากเรียนหนังสือเหมือนกับฟูฟู มาดูภาพต่อไปนะคะ อ่ามาดูนี่คือลูกศร ทางบอกไปโรงเรียน แต่เดินมาได้หน่อยเดียวก็ถึงทางแยก ไปโรงเรียนเลี้ยวซ้ายไปทุ่งกว้างเลี้ยวขวา ถ้าไปโรงเรียนเลี้ยวซ้ายนะคะเลี้ยวซ้ายถ้าไปทุ่งกว้างเลี้ยวขวาเอ๊ะซ้ายกับขวาแล้วฟูฟูจะเลือกไปทางไหนมาดูต่อนะคะ ฟูฟู มองไปทางซ้าย แล้วเลี้ยวไปทางขวาเอ๊ะโรงเรียนไปทางซ้าย ทุ่งกว้างไปทางขวา ทำไมฟูฟูเลี้ยวไปทางขวามาดูต่อนะลูก จากนั้น ก็กระโดดย่องย่อง ไปตามทุ่งหญ้า ดอกไม้หอมหอมเห็นไหมลูกดอกไม้หอมหอม ในทุ่ง ระแก้มของฟูฟูเพื่อทักทาย สวัสดีจ้า ไม่ไปโรงเรียนหรือ ดอกไม้สีแดงถาม นี่คือฟูฟู ฟูฟูส่ายหน้า แล้วมองตามตั๊กแตน สีเขียวนี่คือตั๊กแตนสีเขียว ไปอย่างตื่นเต้น ในทุ่งกว้างมีอะไรให้เล่นเยอะแยะ ฟูฟูคิดว่า ถ้าไปทุ่งกว้างเขาจะ มีอะไรให้เขาเล่นเยอะแยะนะคะดูต่อไปนะคะ ฟูฟู ห่วงเล่นลูก ฟูฟูไม่อยากเรียนหนังสือแต่ห่วงเล่น ฟูฟูเล่นสนุกอยู่กับตั๊กแตนและผีเสื้อสวยๆจนค่ำ โอ้โห ตั้งแต่เช้าเลยเล่นจนค่ำ เรื่องโรงเรียนนะลืมไปแล้วล่ะลืมไปแล้วว่าจะไปโรงเรียนเพราะทำไมอยู่คะ ห่วงเล่นอยู่ แล้วเรียนคิดดูว่าถ้าหนูไปเล่นจนค่ำอะไรจะเกิดขึ้น พอฟ้าเริ่มมืด ฟูฟูก็คิดว่าจะต้องกลับบ้านเสียที แต่เอ ต้องเลี้ยวไปทางไหนล่ะ มันมืดแล้ววะลูกเคยอยู่ที่มืดๆไหมคะ อ่าใครที่ไม่เคยแต่หนูไม่เคยไปเที่ยวคนเดียวใช่ไหมลูกถ้าเราอยู่คนเดียวมืดๆมันน่ากลัวไหมคะ มันน่ากลัวตอนนี้ฟูฟูกำลังกลัวแล้ว มาดูนะคะว่าเขากลัวอะไร ยังดีที่มีป้ายบอกมีป้ายบอกว่าอะไรคะ โอ้เก่งมากนะคะ สุรพัฒน์ตอบได้ว่าหมู่บ้านเก่งมาก ยังดีที่มีป้ายบอกแต่ฟูฟูอ่านไม่ออกมีประโยชน์ไหมลูกมีป้ายแต่เราอ่านไม่ออก ทันใดนั้น เงามืดน่ากลัวก็เคลื่อนวูบเข้ามา แวกหมาป่า ฟูฟูร้องลั่น เขากลัวอะไรคะลูก โอ้มันในป่าลูกทุ่งกว้าง เขากลัวหมาป่า นะคะแต่ใช่หมาป่าหรือเปล่ามาดู หนูคิดว่าใช่ไหมคะ อ่าเอ๊ะแล้วถ้าไม่ใช่จะเป็นใคร แม่และลูกมาดูต่อ พ่อนั่นเอง มาตามหาฟูฟู ฟูฟูกอดพ่อตัวสั่น น้ำตากระเด็น ผมขอโทษครับที่หนีโรงเรียน เห็นไหมคะลูกผลของการหนีโรงเรียนดีไหมคะ ไม่ดีเด็กดีต้องตั้งใจเรียนมาโรงเรียนทุกๆวันนะคะเขาก็ขอโทษพ่อเพราะเขาทำความผิดพอเราทำความผิดเด็กๆทุกคนก็ต้อง ทำไมคะขอโทษกล่าวคำขอโทษนะคะ อ่ามาดูต่อ เมื่อกลับบ้านอาบน้ำดื่มนมอุ่นๆพ่อก็เอาหนังสือเรียนออกมาให้ฟูฟู ฝึกอ่านทบทวนที่คุณครูสอนไว้ เขาก็อ่าน หอมออูหมูไม้เอกหมู่ บออานอบานไม้โท บ้านหมู่บ้านตรงไป ถ้าเขาอ่านออกจะช่วยเขาได้มากเลยนะคะอ่ามาดูฟูฟู ฝึกอ่านเป็นการใหญ่ ไม่ง่วงเลยอ่านหนังสือดังจนแม่อมยิ้มแม่ปลื้มใจลูกเห็นลูกอ่านหนังสือ เห็นไหมล่ะถ้าลูกอ่านป้ายออกก็ไม่หลงทางพ่อว่านะคะทั้งพ่อและแม่นั้นดีใจที่ลูกอ่านหนังสือนะคะ อ่ามาดูต่อนะคะ อ่านอนแล้วนะคะตั้งแต่นั้นมานะคะตั้งแต่นั้นฟูฟูก็ตื่นแต่เช้าดื่มนมแก้วโต สะพายเป้สีแดงเลี้ยวซ้ายไปโรงเรียนแล้วก็ฝึกอ่านอ่านแล้วก็อ่านนะคะอ่านทุกวัน นะคะฟูฟู อ่านหนังสือทุกอย่างได้ความรู้มากมายแล้วก็เอาเรื่องสนุกในหนังสือไปเล่าให้เพื่อนๆฟัง แกะน้อยทั้งโรงเรียนก็เลยชอบอ่านหนังสือกันใหญ่ นะคะอ่า เหมือนนักเรียนห้องนี้ใช่ไหมลูกคุณครูฉันทนาคุณครูนันทลิกา ให้หนูฝึกอ่านในวิชาภาษาไทยยังไม่พอลูกหนูต้องอ่านทุกๆวิชาหนังสือทุกอย่างให้ความรู้อ่ามีวันหนึ่งวันนี้ คุณครูใหญ่มอบรางวัลแกะน้อยนักอ่านให้ฟูฟู หนูทำให้เพื่อนๆรักการอ่านทั้งโรงเรียนเลยเก่งมากจ้าเพื่อนๆปรบมือเสียงดังส่วนฟูฟูนะหรือยิ้มแก้มปริเชียวละอ้าวเราปรบมือให้ฟูฟูด้วยฟูฟูเก่งมากเหมือนกับนักเรียนห้องนี้อ้าวฟังนิทานแล้ว